เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะค่ะคุณผู้ชมคะภายหลังจากที่ได้มีการประกาศยุบสภาของนายกรัฐมนตรีได้เพียงสองวันพร้อมกำหนดวันเลือกตั้งในอีกสองเดือนข้างหน้าหรือในวันที่สามกรกฎาคมค่ะ ประตูสู่การเลือกตั้งที่ได้เปิดต้อนรับผู้สมัครสสจากพรรคการเมืองต่างๆนะคะก็เริ่มปรากฏสัญญาณความรุนแรงจากเหตุการณ์ลอบยิงนายประชาประสบดีอดีตสสสมุทรปราการของพรรคเพื่อไทยเมื่อช่วงค่ำของวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
คุณมาซ้ำเติมผม ผมไม่เคยทำร้ายคุณเลยคุณสุเทพ คุณไม่อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐดู ผมไม่ได้พูดถึงคุณสุเทพไม่ได้พูดถึงอะไรสักคนเลยครับ ผมก็ไม่รู้คุณสุเทพเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า แต่เมื่อผมอโหสิกรรมแล้วผมอโหสิกรรมทุกคน คุณบอกคุณประชาอย่าถือโอกาสเอาเรื่องนี้มาหาเสียงทางการเมือง ผมไม่เคยตำหนิรัฐบาลเลยครับ ผมขอบคุณคุณอภิสิทธิ์นะที่คุณเป็นคนมีน้ำใจ คุณเอื้อมมือมาจับมือกับผมผมก็ฝากคุณว่าช่วยจับคนร้ายได้ ขอให้คุณดูแลผู้สมัครสสทุกเขตหน้าใหม่หน้าเก่าทุกคนเรารักกัน ให้ความปลอดภัยเท่าเทียมกันครับ คุณมาซ้ำเติมผม ผมผมเสียใจที่สุด สรุปนะครับว่า มันก็คง เป็นประเด็นทางการเมืองส่วนรูปคดีคนร้ายทั้งหมด เราต้องเคารพ การทำหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจ ที่จะต้องสืบค้นสืบพยาน ข้อมูลทั้งหมด ไม่ลังเลฮะฟันธงให้กับเจ้าที่ตำรวจไปทั้งหมดรวมถึงข้อมูลในทางลับ ข้อมูลบุคคลที่สั่งสังหารผมมอบให้อดีตผู้จัดการ กองทัพอากาศ ผู้จัดการทหารบกอดีตผู้จัดการทหารบกท่านพลเอกชัยสิทธิ์หลอมรบ ท่านอดีตผบตรท่านประชาพรหมนอกและท่านอดีตนายกสมชัยวงศ์สวัสดิ์ที่ผมไว้ใจที่สุด ก็มอบให้ไปหมดแล้วนะฮะ แต่ขออนุญาตไม่พูดเพราะอยากให้ตำรวจทำงานมีประสิทธิภาพเพื่อความไม่สับสน ก็ให้ความเป็นธรรมกับ บุคคลภายนอก ที่มันก้ำกึ่ง
โดยสนามการเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการได้ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนคือการเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งก็คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้โดยมีสามขั้วการเมืองใหญ่เข้าร่วมแข่งขันค่ะคือเบอร์หนึ่งนายชนสวัสดิ์อัศวเหมจากพรรคมาตุภูมิเบอร์สองนายอำนวณรัศมิทัศน์จากพรรคภูมิใจไทยและเบอร์สี่นางสาวภัทรวดีอภิเด่นนภาลัยจากพรรคเพื่อไทยซึ่งรายงานข่าวแจ้งว่านายประชานั้นให้การสนับสนุน ส่วนที่สองการเมืองระดับชาติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่สามกรกฎาคมนายประชาสสหลายสมัยได้ลงแข่งขันในพื้นที่เขตทั้งที่เจ็ดอำเภอพระสมุทรเจดีย์ก็มีคู่แข่งจากสองพรรคการเมืองคือนายพูนผลอัศวเหมรองเลขาธิการพรรคมาตุภูมิและนายสมยศประกอบผลว่าที่ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ ทางด้านของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะที่ปรึกษาสบสิบก็ได้ออกมาระบุว่าชนิดของลูกกระสุนและปืนที่คนร้ายนำมาใช้ก่อเหตุก็คือปืน เอ็ม สิบหก และกระสุนขนาดจุดสองสองสามซึ่งได้ใช้เฉพาะในหน่วยราชการบางหน่วยงานเท่านั้นค่ะขณะที่จากการตรวจสอบของสำนักข่าวทีนิวส์ของเรานะคะก็พบว่าเครื่องกระสุนขนาดจุดสองสองสามนั้นส่วนใหญ่จะนิยมใช้ในหน่วยคอมมานโดและหน่วยรบพิเศษของทหารมากที่สุดค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะกระสุนปืนชนิดดังกล่าวค่ะก็ยังมีการนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเช่นเดียวกันอย่างภาคเหนือตอนบนในความรับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าประกอบด้วยเชียงใหม่ลำปางแพร่พะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนน่านและลำพูนแค่เชียงใหม่จังหวัดเดียวค่ะก็มีมือปืนรับจ้างถึงหกสิบสองคนนะคะส่วนภาคเหนือตอนล่างค่ะพื้นที่รับผิดชอบของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหกนะคะก็ประกอบไปด้วยจังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรอุตรดิตถ์สุโขทัยนครสวรรค์กำแพงเพชรตากอุทัยธานีซึ่งมีมือปืนในบัญชีหกสิบสี่คนสังกัดอยู่ในแปดซุ้มใหญ่และก็สองกลุ่มเล็กค่ะส่วนภาคอีสานตอนล่างนะคะบชพสามค่ะกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเนี่ยนะคะก็ ดูแลจังหวัดนครราชสีมาอุดรราชธานีสุรินทร์บุรีรัมย์ยโสธรศรีสะเกษชัยภูมิอำนาจเจริญค่ะ ส่วนภาคอีสานตอนบนนะคะกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นะคะก็ดูแลจังหวัดขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มหาสารคามนครพนมหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครหนองคายเลยและมุกดาหารค่ะซึ่งมีมือพิฆาตไร้สังกัดอยู่สี่สิบเอ็ดคนนะคะ ส่วนภาคกลางค่ะกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนั้นนะคะก็ดูแลตั้งแต่จังหวัดนครปฐมสุพรรณบุรีเพชรบุรีสมุทรสาครกาญจนบุรีราชบุรีประจวบคีรีขันธ์และสมุทรสงครามซึ่งมีซุ้มมือปืนมากที่สุดถึงแปดสิบสองซุ้มค่ะส่วนจังหวัดในแถบชายทะเลนะคะในความรับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยนะคะก็ดูแลจังหวัดชลบุรีปราจีนบุรีระยองจันทบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราและก็ตราดค่ะและพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะที่มีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะรักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นผู้แทนที่ดุดุไม่แพ้กันกับภาคเจ็ดนะคะที่จังหวัดสมุทรปราการนนทบุรีพระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี สระบุรี ลพบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี และชัยนาทค่ะ ซึ่งมีมือปืนลั่นไกลอยู่มากที่สุดนะคะ ถึง สอง ร้อยสามสิบหก คนเลยทีเดียวค่ะ และลงไปที่ภาคใต้ตอนบนนะคะที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะคะซึ่งรับผิดชอบก็ประกอบไปด้วยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะกระบี่ชุมพรระนองนครศรีธรรมราชภูเก็ตพังงานะคะซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ซุ้มค่ะมือปืน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนซุ้มใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ที่นครศรีธรรมราชถึง สิบเอ็ด ซุ้มค่ะ ส่วนภาคใต้ตอนล่างนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดสงขลาปัตตานีตรังสตูลนราธิวาสยะลาและพัทลุงค่ะซึ่งมีอยู่ด้วยกันถึง สิบเอ็ด ซุ้มนะคะและก็พื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพื้นที่ แปดสิบแปด สน.ค่ะซึ่งถือว่าไม่น้อยหน้าจังหวัดอื่นนะคะที่มีมือปืนรับงานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะแต่ก็ไม่มีซุ้มสังกัดนะคะเพราะว่าจะเดินทางเข้าๆออกๆจากต่างจังหวัดมารับงานในกรุงเทพนั่นเองค่ะ และก็เป็นที่รับรู้กันดีนะคะว่าศึกของการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจะเป็นไปอย่างสูสีคู่คี่เลยทีเดียวและก็เป็นสูสีคู่คี่ที่สุดของประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยด้วยค่ะเพราะว่าเก้าอี้สสทุกตัวนะคะจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นแล้วค่ะการได้มาซึ่งสสแต่ละตำแหน่งก็จะต้องเกิดการแข่งขันกันอย่างถึงที่สุดนะคะซึ่งอาจต้องแลกกับบางชีวิตค่ะเพื่อไปให้ถึงผลลัพธ์ดังกล่าวนั้นนะคะและนี่ก็เป็นเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันเสาร์นี้ค่ะวันนี้ดิฉันจิตดีศรีดีพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก